เข้าไปตรงนี้ได้ไหม
ได้ยินไหมวะ
โอเคแค่นั้นแหละ
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มุมนี้ คนดูกี่คนละ มาละ เออชาเย็นพี่หยิบชาเย็นให้พี่หน่อย กี่คนละ หนึ่งคน สักร้อย หยุดเดินแถวนี้ไป
สวัสดีครับพ่อแม่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ครับผม สำหรับวันนี้ <laughs> วันนี้อ่าเรามาจากอ่าขอนแก่นพรทีนะครับวันนี้เราจะมา ยื่น ฮัลโหลฮัลโหล test ได้ยินไหมฮะ สักครู่นะฮะ โดยที่วันนี้นะครับพวกเราอ่าขอนแก่นพรทีเราจะมา ต้อนรับอ่าพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้โดยที่วันนี้ก็มีบุคคลสำคัญมาก็มี ลุงป้อมนะฮะ แล้วก็คุณน้าธรรมนัสนะฮะโดยที่ วันนี้เราเนี่ยจะมา ยื่นหนังสือนะฮะเกี่ยวกับปัญหาทางภูมิภาคนะฮะเพื่อให้ เขาได้รับทราบแล้วก็นำไปแก้ไขต่อไปนะฮะ พอเรายื่นหนังสือเสร็จเนี่ยเราก็จะมี ของที่ระลึกจากทางขอนแก่นพรที ยื่นให้อีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่า พอเรามาถึงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเจอนะครับคือ ทีแรกพอเราเข้าไปแล้ว ทีแรกเขาก็ให้เราจอดได้ตามปกตินะฮะแต่พอ เราจอดได้สักพักหนึ่งตำรวจก็เข้ามาถ่ายรูป เข้ามาดู แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามา แล้วก็บอกว่าตรงนี้จอดไม่ได้ครับเพราะว่า ส่วนพื้นที่ตรงนั้นอ่ะที่เป็นพื้นที่จอดอ่ะเหมือนเขาล็อกไว้แล้วว่าตรงนั้นเป็นเจ้าที่เป็นที่ที่เจ้าหน้าที่จอดได้เท่านั้นนะฮะแล้วเขาก็ให้เรามาจอดที่อื่น นะครับผมสรุปง่ายๆเลยเขาเขาไม่ให้เราอยู่นะฮะ
มีคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเลย
เสียงเบา
สวัสดีครับ ถ้า
เสียงเบา
เสียงโอเคชัดเจนนี่ช่วยรบกวนบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ เราได้ทำการใช้ ไมโครโฟนนะครับผมเป็นไมค์แยกนะครับ โอเคครับ อ่าพูดใกล้ๆไมค์นะ
test test ฮะ
พูดเสียงดัง
ครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอทวนนะฮะที่ผมพูดไปตะกี้นี้ วันนี้นะครับวันนี้ที่เรามาเนี่ย เราจะมายื่น หนังสือนะฮะเป็นเกี่ยวกับอ่าปัญหา ของชาวบ้านในระดับของภูมิภาคนะฮะเพื่อให้คือเราจะส่งให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้นำปัญหาตัวเนี้ยไปแก้ไขให้ประเทศเราอ่ะเจริญขึ้นนะฮะให้มันดีขึ้นต่อไป โอเคครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องที่สองนะฮะพอเรา ยื่นหนังสือไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี ของที่ระลึกนะฮะจากขอนแก่นพอทีให้กับทางพลังประชารัฐนะครับผม วันนี้นะฮะ เมื่อเรามาถึงตะกี้นี้เลยเราเพิ่งมาถึงนะฮะ คือทีแรกเจ้าหน้าที่ก็สามารถให้เราไปจอดได้ตามปกตินะฮะแต่พอ สักพักหนึ่งประมาณไม่ถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้เข้ามาถ่ายรูปได้เข้ามาดูรถ ได้เข้ามาถ่ายรูปรถได้เข้ามาถ่ายรูปคนในรถนะฮะ แล้วก็ตามด้วยอ่า มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของที่นั่นได้เข้ามาแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยจอดไม่ได้นะฮะเพราะว่าที่ตรงนั้นอ่ะเป็นที่ที่มันล็อกไว้แล้วเป็นที่เฉพาะของเจ้าหน้าที่ตรงนั้น เฉพาะ เจ้าหน้าที่ที่มาสำหรับงานวันนี้เท่านั้นนะฮะแล้วเขาก็ให้เรามาจอดที่อื่นนะครับผม ครับ สรุปง่ายๆก็คือเขาไม่ให้เราเข้าไปนะฮะตอนนี้ ถามว่า เราจะทำยังไงฮะ
ครับตอนนี้นะ เราเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ คือเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปคงจะได้หยุดบริเวณด้านหน้านะครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นเหมือนกับที่พักเนาะเป็นเต็นท์สำหรับตำรวจเจ้าหน้าที่แล้วก็ แล้วก็สำหรับสำนักข่าวนะครับคือวันนี้ เราก็ได้มานะครับเป็น คือเราเราเราจะมายื่นหนังสือ
กินน้ำแป๊บ
นะครับแล้วก็ ของที่ระลึกนะครับจาก กลุ่มของพวกเรานะครับผมเป็นตัวแทนประชาชนจากในพื้นที่ขอนแก่นนะครับ ที่จะต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสอย่างอบอุ่นนะครับเราไม่ได้กะจะมา สร้างความวุ่นวายแต่อย่างใดเราไม่ได้กะจะมา สร้าง เสียงรำคาญแต่อย่างใดนะครับเราเพียงแค่ต้องการยื่นของและก็อ่านแล้วก็ยื่นหนังสือนะครับเพียงเท่านั้นนะครับผมหากทางพรรคพลังประชารัฐ กล้าที่จะเปิดรับฟังเสียงของประชาชนที่ ต้องการที่จะเรียกร้องให้แก้ไขปัญหา ต้องการที่จะเรียกร้องให้ธรรมนัสได้รับรู้ถึงปัญหาเออขออภัยครับให้ พลังประชารัฐเนี่ยได้รับรู้ถึงปัญหานะครับผม เราก็ จะยื่นหนังสือแล้วก็ขอให้รับไปนะครับผมเพื่อนำไปพิจารณาและก็ดำเนินการแก้ไข นะครับในวันนี้นะครับเป็นเวลา สิบนาฬิกานะครับผมเราก็มาอยู่ที่ ตอนนี้คือเรามาอยู่ปั๊มน้ำมันข้างๆกับศูนย์ไคล้นะครับผม คือ ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราจอดรถใน ข้างในศูนย์ประชุมนะครับ จากที่คนน้องก่อนหน้านี้พูดไปนะครับว่า มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาอ้างตนคือเขาก็ไม่ได้อ้างตนหรอกเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่แหละครับแต่ว่าเขาได้พูดว่าที่แห่งนี้เนี่ยถูกล็อกไว้โดยเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ ก็ได้ให้เราเข้ามาจอดแล้วนะครับแต่อยู่ดีๆก็มากลับลำไม่ให้เราเข้าไปจอดนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเกิดจากอะไรนะครับอาจจะเกิดจากการที่ไม่คุยกันหรืออาจจะเกิดจากอะไรอย่างอื่นนะครับผมก็ไม่แน่ใจซึ่งบริเวณด้านหน้านี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เยอะมาก นะครับมีเจ้าหน้าที่ที่ค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างแน่นหนานะครับแต่เราก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรทั้งสิ้นนะครับเราเพียงแค่ต้องการมาพูดคุย แล้วก็ต้องการที่จะมายื่นหนังสือกับ ยื่นของที่ระลึกเพียงเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินเข้าไปที่ศูนย์ประชุมกันนะครับอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่เราเดินไป โอเคครับ ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมทางบ้านเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับตอนนี้นะครับมีทางเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับที่อยู่ตรงบริเวณอ่าทางเข้าของปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวช่วยแพนกล้องไปให้ดูเลยนะครับคือจะคือผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับผมที่ อยู่บริเวณตรงปั๊มทางเข้านะครับซึ่งเขาก็จะสวมชุดอ่าใส่หมวกนะครับผม อ่าแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่นะครับมีคนที่มาคอยต้อนรับเราแล้วนะครับน่าจะเป็นสำนักข่าวนะครับที่จะมารอรับนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่ใช่ไหม เพราะว่าจากที่ดูมองเข้าไปแล้วน่าจะใช่นะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาต้องการจะเขาเขาก็น่าจะมาสัมภาษณ์พวกเรานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีทางพี่เจ้าหน้าที่นะครับ เราก็จะไม่พยายามไม่ก่อความวุ่นวายแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครทั้งสิ้นนะครับนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของพวกเรา นะครับพวกเราเพียงแค่ต้องการมายื่นหนังสือที่เป็นการเรียกร้องถึงปัญหาของคนประชาชนในพื้นที่เพียงเท่านั้นเองนะครับโอเค เดี๋ยวขอให้ทุกคนได้ติดตาม นะครับผมว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าหากว่า มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับพวกเราก็จะพยายามควบคุมสถานการณ์ให้อยู่นะครับผมพยายามที่จะไม่ทำให้เกิดการ ตื่นตระหนกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ
ทีมงานกำลังตามมาเหรอน้องอ่ะ
อะไรนะฮะ
ทีมงานทีมงานกำลังมาอยู่นะ เข้าตรงไหน คิดว่า ไอทีมงานกำลังมาอีกไหมหรือว่ามาแค่นี้
ก็มีแค่นี้แหละฮะ
มีแค่นี้ครับ
มีกันแค่นี้ ครับผม
โอเคครับ
น้องเขามาประมาณนี้พี่ อ๋อครับผม
มีแค่สี่คนครับ
จะยื่นหนังสือหรือทำอะไรคะลูก
วันนี้เราจะมีการยื่นหนังสือร้องร้องเรียนปัญหาจากพื้นที่ของพวกเรานะครับผมเพราะอ่าโอเคครับแล้วก็มีการยื่นของที่ระลึกนะครับจากทางเรา นะครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
โต๊ะยื่นสือมีเดี๋ยวมีตัวแทนของทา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 งเอ่อจังหวัดมา
อ่าโอเคครับผมผม
ตัวแทนมาใช่ไหม
ผมขอตัวแทน
มีมีมีจังหวัด
โอเค
มารับ
จังหวัด
ก็พอครับ
ผู้ว่ามอบหมายมาแล้ว
ได้ครับได้ครับได้
เพราะว่า
คุณลงทำ
พวกเราพวกเราไม่ได้มีเจตนามาสร้างความวุ่นวายหรือมาก่อความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพวกเราเพียงแค่ต้องการที่จะมายื่นหนังสือแล้วก็มอบของที่ระลึกเพียงเท่านั้นนะครับผมในวันนี้วัตถุประสงค์เรามีเพียงเท่านี้นะครับเราไม่ได้มีการที่จะเข้าไปบุกรุกภายในพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราขออยู่บริเวณที่ทางเจ้าหน้าที่จัดให้อยู่เพียงเท่านั้นนะครับผมเราจะไม่มีการบุกรุกเข้าไปแล้วไม่มีการสร้างความวุ่นวายนะครับ โอเคนะครับคือเราจะอยู่เพียงแค่บริเวณด้านหน้านะครับผมโดยหนังสือนะครับผม
มาแล้วท่านผอท่านผอ
โอเคครับ ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ โอเคครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมผมนะครับก็เป็นตัวแทนจากพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่นะครับผมที่ต้องการที่จะยื่นหนังสือนะครับผมร้องเรียนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผมใน สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วก็สถานการณ์การ เศรษฐกิจของประเทศไทยของเรานะครับผมก็พวกเราจะมีการยื่นหนังสือแล้วก็ มอบของที่ระลึกในวันนี้นะครับผมก็ใดๆแล้วผมก็ขอเรียนเชิญนะครับผมท่าน ตัวแทนที่จะมารับหนังสือนะครับผมแล้วก็ตัวแทนที่จะมารับ ของที่ระลึกจากพวกเรานะครับผมพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปบุกรุกการประชุมหรือว่าเข้าไปขัดขวางการประชุมใดๆทั้งสิ้นนะครับพวกเรามีเจตนาเพียงแค่ เข้ามาเพียงแค่ยื่นหนังสือแล้วก็มอบของเท่านั้นหลังจากนั้นพวกเราก็จะทำภารกิจอย่างอื่นต่อไปนะครับผมเราจะไม่มาลุกลานแล้วก็ไม่มาสร้างความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นเพราะนั่นคือวิถีของเราเราจะมาโดยสันติวิธีนะครับผมการเข้ามาโดยวิธีที่รุนแรงการเข้ามาโดยวิธีที่หยาบคายหรือว่าสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนั่นไม่ใช่วิถีของพวกเราและเป็นสิ่งที่ปัญญาชนไม่สมควรที่จะทำนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญ
ของที่ระลึกวันนี้เป็นอะไรคะ
อะไรนะครับ
ของที่ระลึกวันนี้เป็นอะไรคะ
อ๋อเป็นเสื้อครับเป็นเสื้อเป็นเสื้อยืดนะครับ
เสื้อยืดมีมีโลโก้มีอะไรไหม
ที่ เอ่อไม่มีโลโก้ครับแต่เป็นการสกรีนครับผมจะสกรีนอยู่บนเสื้อนะครับผม
สกรีนว่าอะไรคะ
อ่าเดี๋ยวไว้รอดูแล้วกันนะครับผมตอนที่รับนะฮะ ก็ ก็ขอให้รับไว้นะครับผมจะนำไปทำอะไรผมก็ไม่ได้ว่านะครับ
แล้วเสื้อตัวนี้มันมีความสำคัญยังไง กับเราคะ
มันคือเสื้อที่ มีการแสดงออกถึงข้อความนะครับผมแต่ก็ ไม่ใช่เสื้อที่ ใส่ไม่ได้นะครับก็ใส่ได้นะครับผมจะเอาไปใส่ก็ได้นะครับหรือจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับผม
แล้ว
พวกเราไม่ได้จะเอา อะไรขนาดนั้นนะครับผมมีแค่เสื้ออย่างเดียวนะครับผมที่เป็นของที่ระลึกที่เราจะมามอบให้นะครับ
แล้วในหนังสืออะค่ะพอจะบอกไหมคะระบุว่าอะไร
ในหนังสือเดี๋ยวเราจะหยิบมาอ่านให้ฟังนะครับก่อนที่เราจะยื่นนะครับในวันนี้นะ
เป็นการอ่านแถลงการในหนังสือแล้วก็ยื่นให้กับทางจังหวัด
เอ่อ จริงๆแล้วผมอยากที่จะยื่นให้กับท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่มาในวันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ทางพรรคพลังประชารัฐได้เปิดใจที่จะรับฟังเสียงของประชาชนนะครับผมจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจากการบริหารของท่านนะครับผมเพราะว่าใดๆแล้วก็คือท่านก็ถือตนว่าท่านมาจากเสียงของเลือกเสียงเลือกตั้งของประชาชนนะครับในเมื่อท่านได้อ้างสิทธิ์ในตรงนี้เราก็คงจะไม่อยากที่จะออกมาโต้เถียงอะไรมากมายนักเพราะว่าเราก็ได้พูดกันไปเยอะแล้วนะครับผมเราก็เพียงแค่ขอให้ท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำรัฐบาลชุดนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านได้เปิดใจที่จะรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างอย่างแท้จริงโดยจริงใจนะครับผมไม่ใช่ว่า ฟังเพียงเพราะเพื่อให้มันผ่านไปเพราะว่าปัญหาทุกอย่างเราก็อยากให้มันได้รับการแก้ไข นะครับในปัจจุบันนี้ทุกคนได้รับปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนกันไปว่าบางคนอาจจะได้รับปัญหาค่อนข้างเยอะหรือน้อยนะครับเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าเราก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึงกันทุกคนนะครับไม่ใช่ให้คนยากไร้ได้ขาดอ่าเขาเรียกว่าไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐนะครับผมผมก็อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐได้ทุกคนแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่าประชาชนทุกคนก็อยากให้รัฐได้ช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการอย่างทั่วถึงนะครับอย่างวัคซีนในปัจจุบันนี้นะครับที่มันได้เกิดขึ้นนักศึกษานักศึกษาหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับวัคซีนทำให้ไม่สามารถเข้าไปเรียนใน มหาลัยได้หรือว่านักเรียนหลายๆคนก็ยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่าประชาชนหลายๆคนต้อง work from home อยู่นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถทำกิจการงานของตนเองได้บางคนอาจจะต้องถูกขับไล่ออกจากงานนั้นนะครับเราเพียงต้องการให้รัฐเนี่ยได้ช่วยเหลือบุคคลทุกคนที่ได้รับผลกระทบทางการแพร่ระบาดขออภัยครับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับผม
แล้วการการยื่นหนังสือหรือการการอ่านแถลงการของเราวันนี้
ก็ ครับ
เราเชื่อมั่นได้ยังไงว่าหนังสือฉบับนี้จะถึงพรรคพลังประชารัฐกับรัฐมนตรีอะคะ
คือถามว่าเราเชื่อมั่นได้ยังไงคือจะให้ถามถึงความเชื่อมั่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางว่าเราจะเชื่อมั่นได้มากแค่ไหนแต่อย่างน้อยเราเพียงแค่ว่าเราต้องการเราค่อนข้างที่จะคาดหวังให้ทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้รับฟังเสียงของพวกเราได้รับฟังเสียงของประชาชนจากทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับ
แล้วหลังจากที่ยื่นหนังสือวันนี้เราเราจะมีการติดตามในเรื่องของความคืบหน้า ของหนังสือฉบับนี้ไหมคะ
ถ้าถ้าจะให้ติดตามความคืบหน้า ถ้าถ้าเกิดว่าเรายื่นไปแล้วแล้วทาง ผู้ที่ได้รับนะครับได้รับหนังสือจริงๆเนี่ย ผมก็อยากติดตามนะครับเราเราก็จะติดตามอยู่แล้วนั่นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะว่า เราต้องการที่จะให้หนังสือเนี่ยถึงมือท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่มาในวันนี้นะครับขอแค่ ท่านได้รับไปจะเปิดอ่านตอนไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านนะครับหรือถ้าท่านไม่เปิดอ่านนั่นก็คือการแสดงออกนะครับผมของตัวท่านเองว่าท่านเลือกที่จะไม่รับฟังเสียงของประชาชนท่านเลือกที่จะไม่เปิดใจรับฟังปัญหาของประชาชนเท่านั้นเองนะครับใดๆแล้วท่านเปิดอ่านหรือไม่อ่านเราไม่สามารถรู้ได้เราไม่สามารถไปติดตามถึงใกล้ชิดขนาดนั้นได้นะครับมันขึ้นอยู่กับตัวท่านแล้วว่าท่านจะเปิดใจรับฟังประชาชนมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเปิดอ่านเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อความที่เราได้เขียนไปถึงท่านนะครับท่านจะรับฟังและนำไปแก้ไขนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ขอชื่อนามสกุลน้องหน่อย
ได้เตรียมเอกสารมาเผื่อนักข่าวบ้างไหมอะลูก
ผมใช่ไหมครับ
เอกสารที่จะยื่นได้ได้เอามาให้นักข่าวบ้างไหมอะ
อ่ะ เปิดให้หน่อย
มีเผื่อมาบ้างไหมใส่เอกสารมาบ้างไหม
เออไม่มีครับปริ้นมาชุดเดียวครับ
เออ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก็ได้
เอามาถ่ายได้ไหมสำเนา
ได้ไหมขอถ่ายรูปดู
มันเป็นถ่ายใบเดียวเอง
จะถ่ายรูปก็ได้
โอเคสู่สู่ถ่ายเลยลูก แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสมุดเออ
อ๋อโทษครับผมนึกว่าถือ
ชั้น นักเรียนนักศึกษาชั้นปีไหนคะ
เอ่อปีสามครับ
ปีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
สู่ชัดๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนเป็นคนรับนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เป็นคนรับใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะยื่นให้พี่นะครับ
อ่าอ่า
นักเรียนมหาลัย
มข
มากันกี่คนคะวันนี้
สี่คนครับวันนี้
ลูกหันมามุมนี้ด้วยค่ะ
มาสี่คน ก็คือมาแบบสันติ
ใน ใช่ครับเราเราเรามาด้วยวิธีที่
พี่บังไปไหม
ถามว่าเป็นวิธีที่ซอฟต์ที่สุดแล้วก็เป็นวิธีที่ควรที่จะทำมากที่สุดนะครับเราเราไม่อยากที่จะมาในรูปแบบที่ว่า มาด้วยความรุนแรงมาถือป้ายไล่โห่อะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่อยากที่จะทำอย่างนั้นเพราะว่าใดๆแล้วก็คือทางพรรคพลังประชารัฐมาเพื่อที่จะประชุมสามัญเนี่ยครับ
ได้ได้ชื่อลูกไหม
ผมครับ
นิสยัน
ใช่ครับนิสยันครับ
เจเจเหรอ
ใช่ครับชื่อเล่นนะครับ
เจเจเรียนปีไหนลูก
ปีสามครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อมาด้วยนะพับไว้ก่อน
จะอ่านก่อนหรือ
เดี๋ยวจะจะอ่านก่อนนะครับ อ่าอ่าถ้าพี่เขาถ่ายกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการอ่าน หนังสือจดหมายร้องเรียนจากประชาชนนะครับถึงท่าน รองนายก
ยื่นมา
รัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่มาในวันนี้นะครับผม โอเคครับจะขอเริ่มนะครับ จดหมายร้องเรียนปัญหาประชาชน ถึงพรรคพลังประชารัฐ โดยการนำของลุงป้อมอันเป็นที่รัก วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พวกเราตัวแทนกลุ่มสามกีบปกป้องสถาบันจังหวัดขอนแก่น ได้มีโอกาสมาร้องเรียนปัญหาทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตรงต่อท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำรัฐบาลในวงเล็บที่ใกล้จะล่มจม ตลอดเวลา การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนี้ ได้ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกดขี่ข่มเหงประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมือง และในทางตรงกันข้ามก็ได้ใช้กฎหมายอำนวยพวกพ้องในการหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากเอารัดเอาเปรียบโดยไม่เห็นหัวประชาชน ทั้งนี้ยังมีการจัดการสาธารณะ สาธารณะที่ประกอบสนองความต้องการของประชาชนอาทิ หนึ่ง หมอพร้อม วัคซีนพร้อมหรือไม่ สอง เราชนะ แต่ประชาชนแพ้ สาม คนละครึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งล่ะเป็นต้น นอกจากนั้นได้มีการวางยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีกำหนดทิศทางประเทศไทยให้ก้าวถอยหลังและส่งเสริมการความเป็นเอกลักษณ์ไทยอันดีงามปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อไป โดยมีกลไกรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยให้แก่ ให้ความเป็นธรรมแก่คนในสังคม ใครจะมาเปลี่ยนแปลงเป็นมิได้เพราะสวสองร้อยห้าสิบคนทำหน้าที่ปกป้องได้เป็นอย่างดี ประชาชนต้องภูมิใจเพราะได้เลือกมากับมือประชาชน อย่างไรก็ตาม การที่สมาชิกพรรคบางท่านเดินทางมาจากหลายพื้นที่อาจรวมไปถึงพื้นที่สีแดง มายังจังหวัดขอนแก่นโดยไม่มีการกักตัว สิบสี่ วัน เป็นสิ่งที่ประชาชนจังหวัดขออภัยครับเป็นสิ่งที่ประชาชนจังหวัดขอนแก่นเป็นกังวล และอาจส่งผลกระทบเป็นปัญหาที่ตามมา หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะนายกรัฐมนตรีประกาศนโยบายชัดเจนว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะทำการเปิดประเทศ สุดท้ายนี้พวกเราตัวแทนกลุ่มสามกีบปกป้องสถาบันจังหวัดขอนแก่น มีความตั้งใจร้องเรียนปัญหาเพื่อขอให้ท่านพิจารณาแก้ไขโดยพลันก็คือ หรือระบอบประยุทธ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ด้วยความเกลียดชังเป็นอย่างสูงกลุ่มสามกีบปกป้องสถาบันจังหวัดขอนแก่นครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับผมที่เป็นหนังสือของเรานะครับเดี๋ยวผมขอตัวแทนนะครับผมจากทางพรรคพลังประชารัฐหรือว่าตัวแทนจากในงานนะครับรับหนังสือในครั้งนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผม
เดี๋ยวเราใส่ใส่ซองมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยื่นเดี๋ยวยื่นอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยว
ทีนี้เอาใส่ซองแล้วก็ยื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีที่ระลึก
อ๋อ
ก็
ถุงไหม
เสื้อยืดนะครับที่ทางเราเนี่ยภูมิใจที่จะนำมามอบให้นะครับ
เสื้อที่ใส่ใส่เนี่ย
เดี๋ยว จะมีการ ขอให้มีการชูเสื้อก่อน
จะมอบเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ไปนะครับ ไป บอกไม่ได้ยังไงก็แสดง เราก็มามอบด้วย จะได้
ถุงแบบ
เสื้อมีขายครับติดต่อที่ นะครับที่เพจนะครับขอนแก่นพอกันทีนะครับเสื้อเราไม่ได้มีแค่สติ๊กเกอร์คำว่ารัฐบาลตรงนี้นะครับ
ไม่เข้าใจหลักการมอบทำไมไม่มอบ เสื้อแบบนั้นเลย
ผมอยากให้ เซอร์ไพรส์นะครับเราอยากจะมอบทีละอย่างให้ท่านได้ลุ้นไปทีละอย่างนะครับจะได้ลุ้นว่าเราได้มอบอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพวกเราก็เรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะเป็นอะไร ครับ ที่สำนักข่าวทุกท่านนะครับ นี่นี่
เขาเรียนมัธยม
ลืมแล้วเอ้า
เดี๋ยว เราไลฟ์อยู่ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อ่านอ่านอ่าน
โอเค โอเคครับ ในตอนนี้นะครับทางเรากลุ่มขอนแก่นพอกันทีนะครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เต้นนะครับผมก็ได้ตื่นเต้นได้เลยได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทาง ตัวแทนของที่นี่นะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับผมที่ ได้มาให้ความร่วมมือในวันนี้ทั้งที่สำนักข่าวทางเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางที่เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความเรียบร้อยที่นี่นะครับผมที่มาให้ ที่มาให้ความสะดวกกับพวกเราแล้วก็มาช่วยเหลือพวกเราในการทำอะไรต่างๆนะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มายื่นหนังสือในที่นี้นะครับผมก็ นะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆก็ได้นะครับเราก็อย่างที่ได้บอกไปในตอนเริ่มนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาสร้างความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราเพียงแค่ต้องการมายื่นหนังสือแล้วก็มอบของที่ระลึกเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมจากการไลฟ์สดในวันนี้นะครับในวันที่อ่า สิบสิบแปด สิบแปดนะครับสิบแปดมิถุนายนนะครับเวลาตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบห้านะครับก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนน่าจะ ถ้าคนที่ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกก็อาจจะกำลังเพิ่งตื่นหรือว่า เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนก็ยังจะหลับกันอยู่นะครับก็เป็นช่วงเวลาสายๆกำลังดีนะครับอากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณแขกเอ่อแขกว่า คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้มารับชมในวันนี้นะครับเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับ